ฮ่า ฮ่า Hey เอส บี เค เค กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร
น่าโดนมุมนี้มีตัวไหม หากินยากนะป่า ตัวใหญ่ มาแล้วครับ โดน โดน หมายเดียวเลย โอ้เดี๋ยวจะเจอ ไว้ดีหน่อยโอ้ หมายเดียวเลยตูมเลย เอออย่างนี้ก็พอน่ากินหน่อยอะ ประมาณ สามขีด สี่ขีดได้ครับแอบกับกบยางน้าหวานหวานนุ่มชุ่มคอแล้วครับนี่หวานนุ่มชุ่มคอแล้วนี่ครับ ไปครับสุดยอด หาต่อนะครับไม่รู้จะกัดอีกไหม มันลอยอยู่คลองใหญ่นี่เองเข้าคลองลงคลองใหญ่ ไก่แล้ว โดนอีกเอ้า อะไรอย่างนั้น ยังไม่ได้ลากเลย ไฟเดียวกันเลยครับเออ เฮ้ย ป่าคลองใหญ่นี่เองป่าหา อีตั้งนาน ตัวที่สองครับตัวที่สามแล้วตัวนี้ปล่อยไปตัวเล็ก สายเดียวกันเลย โอ้ยตรงนั้น ตีไปกระตุกเลยยังไม่ หมุนไม่ถึงรอบเลยผมเบ็ดนี่ครับ ยางน้ำหวานครับนี่หวานนุ่มชุบคอแล้วสายเดียวกันเลยครับมาเลยครับ ยอด เฮ้ย หมามาหมาบอดที่อื่น สุดคล่อง อ่า เอาละ โอ้ยไล่ขึ้นมาว่ะ กัดด้วยกัด มีตัวอีกเว้ยไล่ออกมาตีไม่ไปกัดตั้งนาน อ่า ทีนี้วิ่งมาไล่เฉย ไม่กัดวะ นะครับ โอ้โหอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอ้า เอาที่ไซส์ดีกว่านิดครับเนี่ย โอ้เต็มเลยเนี่ยนี่ อ้าวปลาตัวเมียอ้วนตับเลยครับพี่น้อง ตัวที่สามมุมนี้ ถือไปตึ้มมาเอาจนได้ครับเอาอีกแล้ว ไม่อยู่หัวมุมนี่เองปลาตีไปตั้งไกลไม่มีปลากัดเลย ตัวเล็กกัดนี่ครับโอ้โหอ้วนตับเลยประมาณ ห้าขีดได้ตัวนี้ ใช้ดีเลย นี่ครับ ยันหวานหวานนุ่มชุ่มคอแล้วครับแหม ปากเล็กนิดเดียวเองตัวนี้โอ้โหอ้วนฟันเนาะ ก็จะห้าหกขีดได้ครับเนี่ย ไปแล้ว ก็จะหกเจ็ดขีด สุดยอด หายจ้อยเลยปลานิล นี่นี่นี่วิ่งขึ้นมาแล้วดิปลานิล ปลานิลหรือเปล่าไม่รู้ กัดแล้ว โอ้ยหลุดไอ้อะไรวะ เย้ หลุดเฉยเลย เอ้ยกัดที่เผลอวะ กระชากเลยอะไรวัดเลยเมื่อกี้ อืมหลุดได้ไงวะ อ่าเออตื้อน้ำยมกัดกัดกัดตอนนี้ อีกแล้ว นี่โดนอีกแล้ว ใส่ตัวพ่อเมื่อกี้เลยวะ ตัวที่กัดเมื่อกี้ก็ไซส์นี้แหละเป็นหางเมื่อกี้ โดนแล้วครับตื้อตั้งนานหลุดไปตัวนึงเมื่อกี้ มีพาก็ได้ตัวครับฝาครับเดี๋ยว กันน้ำหวานหวานนุ่มชุ่มคอ มาดูกันต่อครับเมื่อกี้หลุดไปตัวนึงได้ไปตัวนึงโอ้ยได้ ได้เพิ่มมาสักสองตัวดีในตัวไม่ใหญ่ ก็มีไซส์ใหญ่หน่อยแต่ เดี๋ยว โดนอีกแล้วไซส์เมื่อกี้อีกแล้วโอ้หมายเดียวเลย นมชุ่มคอ <laughs> ครับเต็มปากเต็มคำหวานนุ่มชุ่มคอครับเนี่ยใส่มาสองขีด เจ็บ ตัวเล็ก นี่ครับไซส์ใหญ่มาแล้วเสียดายไม่ถ่ายคลิปต้องล่มตีไปตีมาก็จนได้ครับนี่หมาย ฝากด้วยครับนี่ ยางน้าหวานนี่ครับไซโล สุดยอด นี่ครับมาอีกตัวไซส์ประมาณสามขีดนี่ครับกัดกับยางน้าหวานครับ ฟองก็นี่ครับเนี่ย เนี่ยบางๆ ตบๆเน่าๆครับนี่ครับฝากด้วยครับ น้าหวานครับหมานอีกแล้วสุดยอด